ออกข่าวเนี่ยเสียงอื้อว่าซั่นออกข่าว
ยินดีต้อนรับสู่ภาคอีสานค่ะ ภาคพื้นอีสาน
ออกข่าวอื้อว่าซั่น
ไปอยู่กรุงเทพโดนกับว่าซอย เออ
ครับผม
ห้ามเกินเส้นหนึ่งเด้อแก ได้ยินบ่ล่ะหมอแป้ง ห้ามเกินเส้นหนึ่ง
มาพี่จัง
ไปแล้ว กำลังไปแล้ว
ชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เคารพ กับผมนายสำราญ สมุนตรี นายกเทศมนตรีตำบลเชียงขวัญ ในนามชาวตำบลเชียงขวัญ ยินดีต้อนรับ ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานเปิดกิจกรรม หน่วยงานแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.
แจ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงเป็นมิ่งขวัญที่รักและเคารพสักการะยิ่งของพสกนิกรชาวไทย